วันนี้ครูจิ๊บมีเวิร์กช็อป Canva ที่เชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศการสอนสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีสอนทำแอนิเมชันแบบนี้ง่ายๆใน Canva ด้วยนะคะ เมื่อก่อนการทำชิ้นงานแบบนี้เนี่ยโอ้โห บอกเลยค่ะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ตอนนี้เราแค่ใช้background นะคะ แล้วก็ตัวการ์ตูนใน Canva และใส่เสียงจากบอทน้อยด้วย เรียกได้ว่าไม่ต้องออกกล้อง ไม่ต้องลงเสียงเอง แล้วก็ฉากต่างๆ ตัวการ์ตูนต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะหาได้ในตัวของ Canva Library นะคะ ทั้งภาพแล้วก็วิดีโอค่ะ แต่วันนี้นะคะครูจิ๊บอยากมาป้ายยาตัวนี้มากกว่า ก็คือตัวของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ในการสอนนะคะ ครูจิ๊บนะคะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ แล้วก็เชื่อมกับตัวของ iphone ค่ะ ถ้าใครที่อยู่สายสอนครูจิ๊บแนะนำมากๆ ถ้าใครที่เคยใช้ในส่วนของระบบปฏิบัติการแบบนี้แล้วนะคะ แบบ iOS เนาะแล้วก็ใช้ตัวของ iphone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะติดใจเพราะว่าสีจะสวยมากนะคะ เวลาสอนแล้วแบบมันแบบ มันสะใจมากเลยค่ะ คือสีเขาจะสวย สีจะชัด เวลาเราออกแบบงานกราฟิกนี่คือแบบว่า ตัดต่อวิดีโอด้วยนะคะ มันฟินสุดๆไปเลยนะคะ เหมือนที่ครูจิ๊บกำลังสอนอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ MacBook Pro เครื่องนี้แล้วก็ iPhone 1 เครื่องนะคะ ที่ทำให้ครูจิ๊บเนาะสามารถสอนนักเรียนได้อย่างฉลุยแล้วก็มีความสุขตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีติดขัดเลย ครูจิ๊บนะคะ เคยมีตัวนี้ค่ะ นี่คือนะคะตัว MacBook Pro เหมือนกันแต่ว่าเป็น M1 ซึ่งน้องได้ลาโลกไปแล้ว เพราะว่าน้องสายแพรเสียถ้าไปซ่อมเนี่ยก็หลากหลายหมื่นแล้วค่ะทุกคนนะคะ หลายตังค์เหมือนกันเนาะครูจิ๊บนะคะก็เลยซื้ออีกตัวหนึ่งเป็น M4 ค่ะ จาก M1 มา M4 เลยทีเดียว แต่ความมหัศจรรย์ของ M4 คือนี่เลยครูจิ๊บสามารถที่จะใช้ตัวของการสะท้อนหน้าจอนะคะ โดยการใช้ iphone นี่ฟังก์ชันนี้เลยนะคะนี่ตัว iPhone แบบนี้เลยนะคะ มี iPhone 1 เครื่อง มี MacBook Pro 1 เครื่องนะคะ สะท้อนหน้าจอของ iPhone ขึ้นไปสอนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้ และสามารถที่จะเชื่อมออกจอใหญ่ได้ด้วยนะคะ ข้อดีคืออะไร ทุกคนรู้ไหมว่าหน้าตาของ Canva ที่เราใช้ในมือถือกับในคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เครื่องมือของ Canva ที่อยู่ในมือถือเขาจะอยู่ด้านล่างค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องมือ Canva ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยเขาจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีความเหมือนกันในเรื่องของเครื่องมือ แต่ที่อยู่นั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ เนื่องจากว่าหน้าจอของมือถือที่อาจจะไม่ได้กว้างด้วยเนาะ แต่ถ้าเราสามารถเชื่อมจอมือถือขึ้น MacBook Pro แบบนี้ และเชื่อมขึ้นจอนะคะ เราก็จะสามารถสอนได้อย่างฉลุยเลยค่ะ แล้วสวยมาก ภาพสวยมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวครูจิ๊บจะพาไปใช้ในส่วนของ MacBook Pro แล้วก็การใช้ iPhone สะท้อนขึ้นหน้าจอกับบรรยากาศสอนจริงๆค่ะ นี่เลยเชื่อมขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็คลิกสอนจริงๆ ตัวนี้เป็นแอนิเมชันนะคะ ถ้าใครเรียน Canva เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ครูจิ๊บใช้ตัวของบอทน้อยในการพากย์เสียง แต่เราต้องใส่สคริปต์ให้เขาก่อนนะ แล้วเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะใช้เสียงของ เด็กผู้ใหญ่นะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ เสียงต่ำเสียงสูงค่ะ ซึ่งถ้าเป็นนิทานแบบนี้ก็แนะนำเป็นเสียงเด็กเนาะแต่ถ้าว่าเป็นงานที่เป็นทางการหน่อยก็อาจต้องเป็นเสียงสูงเอ้ยเสียงต่ำนะคะ <laughs> พูดผิดค่ะขออภัยนะคะต่อไปนะคะนี่คือตัวอย่างเวลาที่เราเอาขึ้นหน้าจอ เวลาที่เราต่อมือถือ ในคอมและเชื่อมคอมขึ้นหน้าจอ สิ่งที่เราได้ก็คือจะประมาณนี้เลย แล้วมันแบบ happy มากในการสอนนะคะ โดยเฉพาะสอนกลุ่มเล็กๆค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ก็อาจจะต้องเป็นจอใหญ่เนาะจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆนะคะ แต่พอมันขึ้นบนจอทีวีแล้วอ่ะมันสวยมากนะคะ สีชัดเวลาออกแบบแล้วก็สอนใช้งานเนี่ย ฟินสุดๆ ทั้งคนสอนแล้วก็คนเรียนนะคะ ใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์นี้ก็ลองใช้ดูค่ะ ส่วนใครที่รอเวิร์กช็อปจากครูจิ๊บ Yimwhan Studio โดยเฉพาะการใช้ Canva for Smart Working ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเรียนแล้วได้ใบประกาศด้วยนะคะ ครูจิ๊บมีเวิร์กช็อปเป็นระยะและมีคอร์สออนไลน์ด้วยค่ะ ทักแอดมินมานะคะว่าครั้งต่อไปจะมีเมื่อไรนะคะ วันนี้เรามาที่เดอะบริกกันแล้วก็เวิร์กช็อปกันที่นี่นะคะ ซึ่งสถานที่ดีมากครั้งหน้าเจอกันนะคะ